โอเคครับ คลิปนี้มาขอต่อนะครับ กับวัดภูเขาควายนะครับ เห็นลำน้ำบ่ครับ ลำห้วยนะครับนะ นะครับ วัดนี้เป็นธรรมชาติมากเลยครับ อยู่เวียงจันทน์นะครับเด้อพี่น้องนะครับ อยู่เวียงจันทน์นะครับ เฮาพากันมาท่องเที่ยวเนาะครับเนาะ กับเจ้ลิน เพิ่นพามานะครับเนาะ เพิ่นเป็นเจ้าของบ้าน เพิ่นก็มีโอกาสได้พามาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลนะครับ เฮ็ดบุญเฮ็ดทานเนาะ วัดแห่งนี้นะครับ วัดภูเขาควาย สถานีบริเวณนี้เป็นหม่องที่ว่าเขาเอิ้นว่าหยังครับ หม่องที่พระเกจิอาจารย์ต่างๆ บ่ว่าฝั่งไทยฝั่งลาว มาสำเร็จอรหันต์กันหลายเด้ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นบริเวณแค่นะฮะ ที่ผ่านมานี่ มันจะเป็นบริเวณแค่ว่าที่เพิ่นลงมารับญาติ มารับโยมเด้ครับ นะครับ รับบิณฑบาตจากโยม แต่ว่าหม่องปฏิบัติธรรมเพิ่นแท้ๆ เพิ่นอยู่เทิงพู้นครับ เทิงภูเทิงเขาสูงๆ พู้น อ๋อ นี่แหละครับ หลวงปู่ใหญ่เพิ่นก็เคยมาอยู่นี่แหละเด้ครับ หลวงปู่ใหญ่ในความหมายก็คือว่าหลวงปู่เทพอุดรนะครับ ที่ว่าต้นตำรับวัดพระเจ้าใหญ่นะครับ วัดหงส์นะครับ ศรีสะเล็ดนะครับ อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ก็แม่นนะครับเนาะ อันนี้พระเจ้าใหญ่นะครับเนาะ นี่นะครับ หลวงพ่อใหญ่เขาเอิ้นหลวงปู่ใหญ่เนาะครับเนาะ นะครับ เพิ่นก็มาอยู่นี่แล้วนะครับเนาะ เพิ่นก็เป็นองค์หนึ่งที่ได้มาสำเร็จนะครับ ขั้นสูงของด้านธรรมะนะครับเนาะ นะครับ ขอบุญบารมีของหลวงปู่ใหญ่ปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานนะครับเด้อ ช่องลินนานะครับ สินค้าถูกและดีนะครับ ให้มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับเด้อ ฮักกันหมั่นแก่นตลอดไป แล้วก็การค้าการขาย กิจการงานใด ขอให้รุ่งเรืองนะครับเด้อ บารมีหลวงปู่ใหญ่แล้วก็งามอยู่ บารมีหลวงปู่ใหญ่ก็คุ้มครองรักษานะครับ ปกปักรักษาลูกหลาน FC ของช่องนี้นำเด้อครับเด้อนะครับ ผู้ใดมีโอกาสได้เบิ่งช่องนี้นะครับ ได้ติดตามช่องนี้ ก็ขอให้ร่ำๆรวยๆ ขอบุญบารมีหลวงปู่ใหญ่ปกปักรักษาให้ครอบครัวและตัวท่านเองจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ นะครับเด้อ นี่นะครับ หลวงปู่ใหญ่ หลวงปู่เทพอุดรนะครับเด้อ นี่นะครับ ช่างฝีมือเพิ่นก็เฮ็ดนะครับ ทะนุบำรุงนี่อยู่นะครับเนาะ ไป ต่อไปเฮาย่างไปต่อนะครับเนาะ นะครับ ครับ นี่ครับ สถานที่แห่งนี้เนาะครับเนาะ <laughs> มีโอกาสก็ได้มาเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลกันนะครับเนาะ นะครับ ฝาก FC ติดตามนะครับเด้อ ได้บุญได้กุศลนำกันนะครับ การเดินทางมาครั้งนี้ ถือว่าเป็นบุญบารมีใหญ่นะครับเนาะ เพราะว่าภูเขาควายนี่ นี่แหละครับ เป็นเขตของภูเขาควาย แต่ว่าขึ้นไปสูงพุ้นก็จะเป็นภูลูกใหญ่ครับ ใหญ่เหมือนเขาใหญ่ประเทศไทยแหละครับ นะครับ นี่แหละครับ ผมพามาเบิ่งมาแยงกันนะครับ เราจะไปทีละสเต็ป สเต็ป สเต็ปนะครับเนาะ นี่ญาติโยมเพิ่นก็มากันนะครับเนาะ นี่แหละครับกับบรรยากาศรอบๆนะครับ นี่ทั้งพี่ทั้งน้องนะครับเพิ่นมานะครับเพิ่นได้เจรจานะครับ สนทนาธรรมกับหลวงพ่อนะครับเนาะนะครับ นี่เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ ธรรมชาติดีมากๆนะครับเนาะนะครับ จังได FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยด้วยครับเด้อขอบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดภูเขาควายนี่ปกปักรักษาคุ้มครอง FC ตลอดไปด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สบายดี